อยู่ แต่ว่าพอเซี่ยวคือบุรพจน์เปิดไฟแล้วเปิดทำไม เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเป็นอย่างเด่น หมอนอิงกับอุ๋งอิงระวังนะลูกระวังจะดังโนนะระวังดังโนนะลูกระวังดังโนนะลูก เปิดไฟแล้วนะครับ กับบูธงานของเรากับโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
บีค่ะ
ผสมสารสกัดจากโสม วันนี้เราไม่
ขาย
สรุปแล้วจะขายหรือไม่ขาย วันนี้เราไม่ อายุ
18 ปีขึ้นไปค่ะ
เดินไปต่อแถวกันได้เลยนะครับที่บูธงานของเราแจกฟรีกับเครื่องดื่มโสมโอที ยูบินเสียงไปน้องครับหนุ่มรอๆยืนยกมืออยู่นะครับเดินต่อแถวได้เลยนะจ๊ะด้านหนุนจ้านะครับแจกฟรีกับเครื่องดื่มโสมโอทีวันนี้เราไม่ขาย มือขอขึ้นเราเป็นเผาวงหน้าเผาวงหลังไงเนี่ย เป็นร้อนร้อน นี่คุณแม่
วันนี้อาจจะมีแมงไม้หรือว่าผึ้งป่าเด้อทุกคน
เมาเหล้าสองคืน บ่มีหยังเหลือ
มื้อนี้
ตกค้างในความฮักเฮา
มื้อนี้ มื้อนี้แมงไม้หลายคักเด้อ
สิ่งที่จดไว้ ในใจที่ได้หักเจ้า ก็คือได้เมืองสาว บวงสรวงเจ้าสาวคนใจดำ เมาตอนอกหัก บอก หน้าเศร้า อ้างเคยเขาเอาไม้เขี่ยดิน
มาตั้งใจลูก
ชาวบ้านเอาให้ได้
โอ้สวย
ทุกบ่สิ้นยนคือนำมา อายคนเหมือนกัน เห็นยามใดก็พลอยซึม ฟังเสียงแม่อ้อยกินข้าว มันเหงามาหอดบ้านอาย บอกอายได้บ่น้องลา อายขอช่วยเต็มกำลัง หาทางให้ทุกผ่อนคลาย ถ้ารักเศร้า ที่เขาทำร้ายจิตใจ ลองหันมามองคนไกล เพื่อดึงใจเจ้าขึ้น มาบ้าง เสียงบ่เต็มร้อยไปเลยครับ ประมาณอีก2-3 มื้อ ตั้งแต่เป็นอายเคยเมาเหล้าสอง ด้วยความเอื้อเฟื้อ จากน้องเลยทั้งสองครา เทื่อแรกก็ คือมืออายบอกเจ้า เทื่อสองที่อายยอมเมา คือมือที่เจ้ารัก เมาเสิร์ฟความกล้า กับเมาลบความเสียใจ ปิดห่วงปิดตา หาก อาศัยสุรา หากเริ่มกวิน หากสิ้นกวินขึ้นมา ระวังเคยดีเรื่อยมา เสียทางเมื่อตอนนี้หา เมาตอนอกหักบอกเมา ตอนเริ่มหาใหม่ เรื่องราว ของเพื่อนเมาเราสองคืน บ่มีผู้ ตกทางในความรักเขา สิ่งที่จดไว้ ในใจที่ได้หักเจ้า ก็คือ ได้เป็นสอง บวงสรวงเจ้าสาวคนใจ ดำ ขอบคุณทุกแชร์ทุกแชร์ครับกับผลงานเพลงดึงมาแรงในตอนนี้ครับ ข้างนอกอีกสองห้องครับ บอกถึงเขาก็เริ่มหา อะไร ยิ่งเจ็บเท่าใด ยิ่งใจ ยิ่งได้เปลือง คืนที่โรงพยาบาลเพื่อการ หยุดแล้ว เพื่อรัก หยุดทางรัก จบแล้วเรื่องราว ของคน เมาเหล้าสอง บ่มี ตกทางในความหา สิ่งที่จดไว้ ในใจที่ได้หาเจ้า ก็คือ ได้มือสอง บวงสรวงเจ้า สาวคนใจดำ ชอบ เสียงยังติดจมูกยังเป็นดังเลย จบแล้ว